สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณแม่ของน้อง Hamoudy นะคะ ปัจจุบันลูกชายเรียนอยู่ที่โรงเรียน Knowledge International School อยู่ชั้น Year One ค่ะ สาเหตุที่ตัดสินใจมาเรียนที่ Math Talent สาขาเซ็นทรัลพระราม สาม นะคะ เดิมทีเนี่ยเคยได้ยินเพื่อนพูดถึงว่าเป็นสถานที่เรียนที่ดี แล้วก็ทำให้เด็กๆสนุกด้วย ได้ความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์นะคะ ผ่านแนวเกมต่างๆ ทำให้เด็กสนุกสนานมากเลย ก็เลยลองตัดสินใจมาทดลองเรียนดูนะคะ ปรากฏว่าครั้งแรกที่ลูกชายมาเรียนชอบมากเลยค่ะ เขาจะให้เล่นเกมบันไดงู จำได้เลยวันนั้นน้องเขาเล่นเกมบันไดงูแล้วเขากลับไปแบบอยากเรียนที่นี่อยากเรียนที่นี่ เราก็เลยได้ทำการสมัครครั้งแรกเราสมัครไปสิบครั้งก่อน หลังจากนั้นที่ได้เรียนมารู้สึกว่าลูกชายชอบมาก น้องเขาบอกเลยว่าเขาจะเรียนที่นี่ตลอดไปเลยค่ะ และผลการเรียนก็ดีขึ้นด้วยนะคะ ลูกชายเนี่ยตอนนี้เพิ่มคอร์สเป็น สามสิบ ชั่วโมงนะคะ ครั้งเนี่ยเขาเรียนเขาก็กลับไปเล่าให้ฟังว่าสนุกมากเลย จะไม่ไปเรียนที่ไหนแล้วค่ะ คงจะเลือกเรียนที่นี่ตลอดไปเลยค่ะ